โอ้โห ทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้ทุกคน คือเขาลำเลียงอาวุธประชิดชายแดนเยอะมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถถัง กองพลทหาร คือมีการฝึกซ้อมกันหนักมาก บอกได้เลยว่างานนี้เขมรมีหนาวแน่นอนทุกคน คืออาวุธของฝั่งไทยคือเยอะมาก และน้องรัฐไปเห็นคลิปเนาะ เห็นคลิปเขาลงสื่อออนไลน์ต่างๆ ทุกคน มีการลำเลียงอาวุธเพื่อไปประชิดชายแดนทุกคน คือเยอะมากทุกคน นี่แหละคือศักยภาพของประเทศไทย และบอกได้เลยว่ากองทัพไทย ทหารไทยคือแข็งแกร่งจริงๆ ทุกคน ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດທິດາ Channel ເດີ້ຈ້າ ພີ່ໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຈະມາຣີແອັກຊັນຄລິບກ່ຽວກັບทหารของฝั่งไทยทุกคน คือน้องรัฐเห็นคลิปแล้วยังแบบว้าวมากทุกคน คือกองทัพไทยหรือว่าฐานทัพไทยเขาแข็งแกร่งจริงๆ ทุกคน คือคลิปนี้เขาลำเลียงอาวุธทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่ากองพลทหารทุกคน คือแน่นมากจริงๆ เนาะ คือน้องรัฐเห็นแล้วยังแบบ โอ้โห ฐานทัพไทยหรือว่ากองทัพไทยนี่สุดยอดจริงๆ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมต่างๆ คือประเทศไทยนะคือยืนหนึ่งจริงๆ ทุกคน และน้องรัฐไปเห็นเขาขนอาวุธหรือว่ารถถังทุกคน คือเยอะมากจริงๆ เนาะ เขาขนไปประชิดชายแดนทุกคน ชายแดนกัมพูชา บอกเลยว่างานนี้นะ เขมรมีหนาวแน่นอนทุกคน และน้องรัฐจะพาพี่ๆ มาดูมาชมเนาะ การลำเลียงอาวุธหรือว่าการขนส่งทหารทุกคนไปชายแดนกัมพูชาไทยนะทุกคน มาชมด้วยกันว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคน ฐานทัพไทยขนอาวุธคือเยอะจริงๆ เนาะ คลิปนี้น้องรัฐก็อยากให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมด้วยกันทุกคน ความอลังการ ความแข็งแกร่งของประเทศไทยนะทุก
ความพร้อมรบกองพันทหารม้าเฉพาะกิจ กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ คือที่นี่เป็น Home of Tanker
ค่ะ
จังหวัดสระบุรีครับนะ คือเป็นหน่วยทหารนะที่มีรถถัง รถหุ้มเกราะนะในการปฏิบัติงานนะ เป็นหน่วยรถถังที่สมบูรณ์แบบที่สุดหน่วยหนึ่งของกองทัพไทย
ค่ะ
นี่คือศักยภาพของกำลังรบฝ่ายไทย ดูนะฮะ รถถังเต็มนะ แล้วพร้อมเคลื่อนกำลังเมื่อมีคำสั่ง ปฏิบัติตามแผน
ค่ะ
มอบโอวาทและนโยบายในการปฏิบัติภารกิจให้กับกำลังพลนะ ให้เกิดความพร้อมสูงสุดในการรักษาอธิปไตยของชาติ
ค่ะ
พร้อมรบและสง่างามเพื่อชาติและราชบัลลังก์ ใช้คำนี้เลยนะ กองทัพภาคที่ 1 นะ
ค่ะ
อันนี้ของจริงนะไม่ใช่ AI นะ แปลเป็นภาษากัมพูชาให้หน่อย ของจริง ไม่ใช่ AI
โอ้แค่เห็นภาพนี้ก็ขนลุกแล้วค่ะ
คือครั้งนี้มันทำให้เราเห็น
อืม
ศักยภาพกำลังรบของไทยเรา
ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ปกติจะไม่เปิดเผยแล้วนี่ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดนะ
อืม
ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เป็นการเตรียมพร้อม 100%
อืม
เห็นไหมนอกจากใช้ไหวพริบอุปกรณ์ก็ต้องพร้อม
ค่ะ
แนวหลังก็ต้องพร้อม
อืม
คนไทย
ค่ะ
ประชาชนคนไทย
ต้องร่วมใจเป็นหนึ่งแล้ว
อย่างคุณอาเลวัตเดี๋ยวพร้อมเกณฑ์เรียกมาเลย
ค่ะ <chuckles> พร้อมเสมอ
เนี่ยโอ้โหดูสิ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมรบมาแล้วไง แต่อันนี้คือไม่ใช่ซ้อมแล้ว พร้อม นะ นอกจากนี้อีกหน่วยหนึ่ง นะกองพลสไตรเกอร์กองพลทหารราบที่11เนี่ย นะร112ค่าย พนัสบดีศรีอุทัย เป็นกองหนุนตามแผนเผชิญเหตุของกองทัพบกครับ นี่คือศักยภาพกองพลทหารราบที่11
ค่ะ
แม่ทัพภาคหนึ่งย้ำ นะ ให้ภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทหารที่จะได้ป้องกันประเทศสืบไป
อืม
จัดกำลังพร้อมรบเตรียมเผชิญเหตุ ทุกพื้นที่ทุกภารกิจ
ค่ะ
คืออาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญอย่างไรก็ตามแต่กำลังพลที่เป็นมนุษย์เนี่ยดูสิฮะ
อืม
ก็ต้องพร้อมทั้งหัวใจและร่างกาย
อืม
แล้วตอนนี้พร้อมเกินร้อย
นี่ภาพจริงนะย้ำค่ะ
ดูสิฮะ
นี่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
คือต่อให้มีรถถังต่อให้มีรถหุ้มเกราะ
อืม
แต่กำลังพลเองนะ ก็ต้องมีความเข้มแข็งและพร้อม
ค่ะ
ที่จะลุย ปกป้องอธิปไตยของชาติ
ค่ะ อืมเราก็ต้องส่งกำลังใจไปเนาะ ค่ะ
ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดอย่างที่บอก
ค่ะ
นี่เห็นไหม
โอ้โฮ
แล้วก็เลือกเพลงนี้ประกอบด้วยนะ
ค่ะ
นี่คือคลิปที่ทางกองทัพภาคที่1นะได้เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
ดูสิฮะ อันนี้ไทยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ AI ด้วยนะ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งฮะ เนี่ย อันนี้ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีพลร9ครับทีนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ย พลโทอมฤตบุญสุยาตรวจความพร้อม หน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่1กองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว
อืม
RDF ไง
ค่ะ
หน่วยเนี้ยที่จะเข้ายึดพื้นที่ เข้าตีเข้ายึดนะหน่วยเคลื่อนที่เร็วทหารราบเนี่ย
ค่ะ
นะ เรื่องบอกอยากเกิดก็เปิดมา
เปิดก่อนได้ปูด
<laughs> คือกำลังพลกับยุทโธปกรณ์ของไทยยกระดับขึ้นไปเยอะครับ
ค่ะ อืม
จากปี 52 จากปี
ค่ะ
54 ไม่ได้มีเฉพาะฝ่ายกัมพูชาที่ยกระดับ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็กองทัพภาคที่ 2 ก็มีนักรบชุดดำ
โอ้โหทุกคนงานนี้พี่เหม็นมีหนาวแน่นอนทุกคนคือประเทศไทยเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆทุกคนขอมาประเทศไทยก็จัดให้นะทุกคนคือการลำเลียงอาวุธของประเทศไทยคือสุดยอดจริงๆเนาะคือบอกได้เลยว่ากองทัพไทยหรือว่าฐานทัพไทยเขามีความพร้อมมาก
นะ
และการฝึกซ้อมของทหารไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารราบ หรือว่าทหารอากาศทุกคนคือมีความพร้อมทุกอย่างทุกด้านเลยอันนี้คือยอมรับเลยว่าประเทศไทยศักยภาพเขาแข็งแกร่งจริงๆทุกคนคือเขามีครบทุกอย่างแต่เขาไม่เคยโอ้อวดทุกคน เขาไม่เคยโอ้อวดเลยว่า ประเทศเรามีอย่างงู้นอย่างนี้นะ คือบอกได้เลยว่าประเทศที่คิดจะมารบกับประเทศไทยนะคิดหนักแน่นอนทุกคนงานนี้นะ คือประเทศไทยเขาลำเลียงอาวุธคือเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ รถถังแล้วก็เครื่องบินรบของฝั่งไทยก็มีความพร้อมทุกอย่างนี่แหละคือศักยภาพหรือว่ากองทัพไทยเขามีความแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนชาวไทยก็มีความสามัคคีกันมากคือบางคนก็บริจาคทุกคนข้าวปลาอาหารผลไม้รากไม้ให้กับทหารฝั่งไทย คือนี่แหละคือกำลังใจอันสำคัญเลยที่ ทำให้ทหารฝั่งไทยมีกำลังใจขึ้นเยอะทุกคนนี่แหละคือศักยภาพของประเทศไทยนะบอกได้เลยว่าประเทศกัมพูชานะหมุนอุ้ยปุ้ยแน่นอนงานนี้ทุกคน คือน้องรัฐเห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆทุกคนคือแบบประเทศไทยนะคือเขามีการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเลยทุกคนและในขณะตอนนี้นะทุกคนคือทหารไทยหรือว่ากองทัพไทยมีความพร้อมมากพร้อมที่จะรบ ถ้าเขาเปิดมาประเทศไทยก็พร้อมที่จะ รับมือเนาะทุกคน คือนี่แหละคือศักยภาพของทหารฝั่งไทยหรือว่ากองทัพไทยนะทุกคน เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่ๆ FC มาดูมาชมการลำเลียง หรือว่าขนอาวุธประชิดชายแดนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัฐจะขอจบเพียงแค่นี้เนาะทุกคนน้องรัฐต้องขอบคุณขอบใจพี่ๆ FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องรัฐเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย